ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ในวโรกาส อภิลักขิตสมัยอุดมมงคล วันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ แห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้เวียนมาบรรจบครบรอบอีกวาระหนึ่ง ซึ่งเป็นปีมหามงคลสมัย แปดสิบสอง พรรษา ในวันอังคารที่ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ ข้าพระพุทธเจ้า ร้อยเอกอุบล พุทธลักษณ์ นายกสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้าน จังหวัดพิษณุโลก พร้อมด้วยกำนันผู้ใหญ่บ้าน สารวัตรกำนัน แพทย์ประจำตำบล ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน สมาชิกสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านแห่งประเทศไทย ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมกราบบังคมทูล ถวายพระพรชัยมงคล ด้วยความปลาบปลื้มปิติชื่นชมโสมนัส ด้วยความจงรักภักดีเป็นล้นพ้น ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ปราศจากโรคาพยาธิ ดำรงสถิตดังร่มฉัตร ปกเกล้าปกกระหม่อม พระบารมีของพระองค์ ได้ปกป้อง เราข้าพระพุทธเจ้า ให้ร่มเย็นเป็นสุข ด้วยดีตลอดมา ขออำนาจอานุภาพ แห่งพระรัตนตรัย อันเป็นนิรัตไสยบุญญเขต อีกทั้งพระเดชาแห่งพระสยามเทวาธิราช และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในจักรวาลพิภพ ตลอดจนพระรานิสงส์อันเกิดเนื่องด้วยพระบารมีที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้ทรงเสียสละอุทิศพระราชทาน แก่พระสงฆ์นิกรผู้ยากไร้ ได้โปรดอภิบาลใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงเจริญพระชนมายุยิ่งยืนนาน ทรงพระเกษมสำราญเป็นนิจ ดำรงสถิตในสิริราชสมบัติ เพียบพร้อมด้วยพระบุญญาธิการ พระบารมีแผ่ไพศาลดุจร่มโพล่มไทร แก่พระสงฆ์นิกรชาวไทยทั่วล่า ตลอดกาลนานเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ